ค่ะ เราก็มาอยู่ยังอยู่กันในบทที่หกนะคะ ในเรื่องของลักษณะนามค่ะ เราเรียนวิธีการนับจำนวนไปแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็ถึงวิธีการใช้ค่ะ เวลาเราจะนำคำแสดงจำนวนนะคะ ไปใช้ในประโยค อืม เราสามารถใส่ได้เลย ไม่ต้องใช้คำช่วยใดๆทั้งสิ้นค่ะ ดูตัวอย่างกันนะคะ ペンは何本ありますかペンは何本ありますかอันนี้เห็นไหมคะ何本ก็คือกี่แท่งใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องใส่คำช่วยแล้ว อืม ปากกาเนี่ย มีกี่แท่งเหรอคะ ปากกา มีกี่แท่ง ค่ะ ต่อมานะคะうちには車がよんだいあります。うちには車がよんだいあります。อันนี้เห็นไหมคะยงไดก็ไม่ต้องเติมแล้ว เพราะคำช่วยของกริยานั้นเนี่ยค่ะありますใช่ไหมคะคำบอกคำช่วย ตัวที่มีมีอะไรเราใช้กะありますใช่ไหมคะ เราเติมกะเข้าไปแล้วหลังคำนาม ดังนั้นคำแสดงจำนวนไม่ต้องใช้แล้ว ค่ะ ก็อันนี้เขาก็ถามว่าเขาก็บอกว่าที่บ้าน ที่บ้านนะเห็นไหมคะว่า topic ก็คือที่บ้าน ที่บ้านมีรถยนต์สี่คัน ที่บ้านมีรถยนต์สี่คัน ค่ะ ประโยคต่อมานะคะ学校の前の花屋でバラをななつ買います。学校の前の花屋でバラをななつ買います。อันนี้ก็จะซื้อไคมัสแปลว่าซื้อใช่ไหมคะ จะซื้อดอกกุหลาบนานาสึเจ็ดดอก ที่ร้านดอกไม้ ข้างหน้าโรงเรียน จะซื้อดอกกุหลาบเจ็ดดอก ที่ร้านดอกไม้ข้างหน้าโรงเรียน เห็นไหมคะกรรมของไคมัสคือบาระเราใส่โอไปแล้ว ตรงนี้ก็เลยไม่ต้องใส่ค่ะบาระอืม ดอกไม้ ก็ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ใช้ซื้อได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าปกติแล้วถ้าเรานึกออกว่ามันนับใช้อะไรได้ แล้วก็ บาระอันนี้จะใช้ปงใช่ไหมคะ ก็จะเป็นนานาหง นานาหงเจ็ดดอก เพราะว่าดอกไม้มีลักษณะเป็น เรียวยาวใช่ไหมคะ ก็เลยใช้หงในการนับ ค่ะ ตรงนี้คุรุมะ คุรุมะเป็นเครื่องยนต์ใช่ไหม คำช่วย เอ้ย คำบอกลักษณะนามก็เลยใช้ได ใช่ไหมคะ ต่อมา อันแรกเป็น อันนี้ก็ปากกา เป็นทรงกระบอก เป็นแท่ง ก็เลยใช้โบกค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเราจะบอกแค่จำนวนคร่าวๆ เราก็สามารถใช้คำว่ากุไรได้ ประมาณ อืม ดูตัวอย่างกันนะคะ ไม่นิจิ มิรุมิรุคุโอนิฮงกุไรโนมิมัส ไม่นิจิ มิรุคุโอนิฮงกุไรโนมิมัส อันนี้ก็แค่เติมกุไรเข้าไป หลังคำบอกลักษณะนาม ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ดื่มนม วันละประมาณสองขวด ทุกวัน ดื่มนม ดื่มนม วันละประมาณสองขวดทุกวัน ค่ะ ก็เติม เติมกุไรเข้าไปเฉยๆเลย ก็ยังไม่ต้องใช้คำช่วยเหมือนกัน ค่ะ ก็การใช้ก็มีง่ายๆประมาณนี้ แต่เดี๋ยวเราจะเรียนต่อเรื่อง การเชื่อมประโยค เชื่อมคำ คำนามที่มีลักษณะนามสองอันเข้าด้วยกันค่ะ